ครับวันนี้ก็จะมารีวิวปืนอีกรุ่นนะครับรุ่นนี้เลยนะครับ4 0 a ครับของค่ายนี้นะครับตัว R นี้นะครับจากประเทศจีนนะครับกล่องเป็นแบบนี้นะครับ เตือนนะครับด้านหลังก็จะเป็นวิธีการเล่นนะครับนี่ปลดแมกกาซีนนะครับใส่ลูกนะครับแล้วก็ใส่แมกกาซีนนะครับ ก็ขึ้นลำครับชักสไลด์ครัตัวนี้ตัวเซฟนะครับมีนกนะครับก็ยิงนะครับมาดูตัวปืนกันนะครับแมวตัวปืนเป็นแบบนี้นะครับสีดำนะครับ จะมีลูกทดสอบนะครับแถมให้ครับมานี่ครับหกจุดแป้าสมานี่นะครับสิบเอ็ดลูกดูแล้วก็น่าจะ0.12ครับ กีนนะครับเป็นโลหะกรสีเป็นโลหะนะครับนะครับเลื่อนลงนะครับแล้วก็ใส่รูปจากด้านบนเท่านั้นนะครับ เป็นรุ่นนายเวอริเออร์นะครับมีหลังนะครับแบบนี้นะครับสีดำเลยนะครับมีสกรีนมานะครับโครโกเมนนะครับโมเดลโครโกเม้นอัตโนมิติกคาลิเบอร์หกจุดหกหกมอมใช้รูปบิบิก,กันหกมอม,อมอครับเป็นแบบนี้นะครับ ตัวปืนเป็นโลหะนะครับท้งบนแลล่างนะครับตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับล้างอ่อนใช้ไม่ได้นะครับล้างอ่อนใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับมีห่วงนะครับลงง้างได้นะครับเซฟใช้ได้นได้นะครับเซฟตัวนี้เซฟล็อกสไลด์ไม่ให้ ขึ้นลํำได้นะครับไม่เกี่ยวกับการยิงนะครับนกเป็นพลาส,สติกนะครับไก่ไก่ไก,ก็เป็นพลาส,สติกนะครับมีช่องคัดปอกครับเป็นช่องคัดปอกหลอกนะครับเป็นหลอกเป็นแผ่นแผ่นรองไม่เฉยนะครับลูกสูบสีขาวนะครับ เป็นแผ่นรองไปเฉยนะครับมีน็อตสองจุดหนึ่งแล้วสองนะครับตรงนี้นะครับสำหรับสไลด์นะครับน็อตสไลด์ถอดสไลด์ลำกล้องเป็นสีเงินนะครับนี้นะครับไม่มีเกลียวนะครับ ใช้สีบเอบวกนะครับตอนนั้นจะมีเกลียวใส่ตัวที่เก็บเสียงซครับซ i l e เป็นลักษณะนี้นะครับฟังเสียงดูนะครับแน่นนะครับคาว่าแรงนะครับแรงกว่า6ก1นนงะตัวประกับไม่ได้ใช้น็อตยึดนะครับ เป็นพลาสติกแปะไว้เป็นน็อตหลอกครับด้านในมีเหล็กถ่วงน้ําหนักอยู่ด้านนี้นะครับตัวเหล็กอยู่ในนี้ประกับเป็นพลาสติกนะครับตั้งสองด้านนะครับใส่ลูกนะครับ ลูกกระสุนนี่ใส่ได้ไประมาณสิบสามนัดนะครับนะลองดูครับหนึ่งสองสามสี่ห้า สิบสามนัดแน่นนะครับยังขยับได้อยู่นะครับประมาณนี้นะครับสิบสามนัดนะครับกำลังดีแต่ผมว่าประมาณสิบนัดก็สวย สิบสามก็โอเคครับใช้ได้เดี๋ยวลองทดสอบยิงดูนะครับโอเคสามนัดพอลองยิงดูสามนัดพอครับสามนัดนะครับ รุ่นนี้สไลด์ไม่ค้างนะครับดูหมดสไลด์ไม่ค้างแล้วครับตัวนี้ขยับไม่ได้นะครับขยับได้แต่ตัวเซฟกับตัวนกนะครับตัวนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับศูนย์เป็นแบบนี้นะครับศูนย์น,นะครับก่อนค้างแข็งเลยนะครับมันสไลด์นะครับ หนกงางขึ้นมางี้นะครับครับทำไมออกสองหนักอ๋อ้ยยังเหลืออยู่อีกลูกหนึ่ง สี่บอครับออลักษณะการจับก็จะแน่นนะครับรูอวบหนาหนาหนากว่า601นะครับเบลลลักษณะอุบแน่นใหญ่ใหญ่ αι, กว่านะครับสึกะหนากว่านิดหนึ่งนะครับแต่ลักษณะความยาวอะไรก็ใกล้เคียงกันครับน้ำหนักก็พอๆกันครับ ด้านนี้ไม่มีสกรีนอะไรน,นะครับโอเคครับ